วันนี้เราจะไปเยี่ยมคุณยาย
Dit even een glasbak gooien.
กันนะ
Ja.
วันนี้ Bobby จะไปหาโอมานะลูกเนาะ ป๊าป๊าทิ้งหลอดไฟก่อน วันนี้อากาศดีด้วย วันนี้อากาศดีด้วยครับวันนี้จะพา Bobby ไปหาแม่ยายจ้าทุกคนวันนี้วันอาทิตย์ อันนี้โบสถ์ด้วยจ้ะ Kerk เขาเรียก kerk netherland นี่โบสถ์ของคริสตจักร แต่พี่นนท์อีกไปอีกโบสถ์หนึ่งบ่ไกลจากนี่จ้ะ วันนี้วันอาทิตย์นะ โอเค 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 สวัสดีครับ วันนี้มาหาคุณยายครับเอาเยี่ยวอีก วันนี้ครบรอบ2 อาทิตย์แล้วจ้าพี่นุ่นมาเยี่ยมแม่ยายอีกจ้ะเพิ่นนำทางเด้เพิ่นจำได้ว่ายายอยู่ห้องใดรอป๊าป๊าก่อนลูก Bobby รอป๊าป๊าก่อนรอป๊าป๊าก่อนรอป๊าป๊าก่อนลูก
Hij is bang voor alles, denk ik.
<laughs> อย่าให้เขาไปก่อนนะลูกนะ เก่งจังเลย รอก่อนเห็นไหมป๊าป๊าไปไหนลูกป๊าป๊า Bobby รอป๊าป๊าก่อนสิลูกป๊ายังไม่มาเลย โอ้จำได้จำได้นี่มามามีมามีปลดคอก่อนนะลูกปลดเชือกนะ Even wachten, even wachten.
Hi, Bobbytje.
เข้ามา
Hey, mee. Kom maar.
เข้ามาโอ้มาเลย ค่ะโอ้มา เก่งมากเลยลูก
Ja.
ยิ้ม
Bobby, stop.
เข้ามาลูก เก่งจังเลย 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 ถึงยัง ขึ้นลิฟต์ก่อนนะจ๊ะทุกคน ไปก่อนมาม่าสิจำห้องคุณยายได้ไหม จำห้องคุณยายได้ไหมลูก ก่อนเลย คุณยายอยู่ห้องไหน ไม่ใช่ลูกไม่ใช่
Bobby.
ว่าคุณยายอยู่ห้องนี้ลูก
Hier kom je weer bij oma.
จำ ผิด เอ๊ะจำ
Kom je weer bij
ผิด
Hij liep aan de overkant naar binnen.
oma. Ah,
ไม่จำผิด
en neem gewoon een duik.
ฮัลโหลมา
Daar. Daar meid. Ja.
จำห้อง ผิดวันนี้
Oh, er zit een beetje klok voor je neus. Hi.
Heb ik altijd.
Huh?